สวัสด,ดีสบายดีเดอ้อพ,พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกทุกคนันสบายดีเพื่อนทุกทุกคนเนาะสบายดีเอฟซี FC พี่น้องทางทางเล่าเอฟดีสิเป็นพี่น้องเอฟซีทางทางไทยดีสิเป็นเอฟซีที่างประเทศแต่พอกับสบายดีเดอ้อมีกระพอกันที่สองก็ละกันแค่นเฟซเาเล่เาคือเก่าพี่น้อง พบกันกับสาวกอคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะมันนี้มาสบัยดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมมเพื่อนทุกทุกคนหล้กก็เอฟซีทุกทุก่านเนาะสบายมาสบายดีตามสงคําเด้อมันนี้มันนี้ิมาเปิดคลิปอันเห็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็ดกินเห็ดกินแดงอันมันนี้สาวกันนี่มนโนอาหารดีแน่นาะก็เด้่อสิมาเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องลอันเลเวลหอึ่งใบส้มเนาะ กะที่อันว่าต้มต้มไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิอันกินข้าวแงงลงตมไก่สิตมไก่กินเนาะอันนี่กะกำลังอันข้างหมอน้ําฮอนพี่น้องฮอนแล้วแต่ว่าเากกเป็นคนเฮ็ดเองแต่กสิบ่ได้อันายตอนครัวเนาะว่ามันเป็นภาพที่บ่านาเบิ่งปานดเนาะ อันกะเศร้าก็กะคังหมอขาเนาะขาอันอีพอเราอันขั้วไก่แล้วกะจังเสียเลยเอาหมอใส่หมอต้มบางอย่างอันที่แดกเซ้าก็วาสีขั้วเองเนาะอีพอเราบอกว่ายานมันดึกยานเซ้าก็ฮิดว่าเด็อีพอแล้ก็เดือดอันขั้วเองมูนี่อันที่ต้มไก่ใส่บักซังเลิฟพี่น้องสมสมแซ่บแซบมูนี่อัน สีผ้าพี่ผ้น FC, าน้องผ้เาเอฟซีทุกทุกฐานกินข้าวแดงเนาะตม้มสิตม้มไก่ใส่บักซังเด้อถากินข้าวแดงน้ำซาวกอเด้อม,มันนี้เดอ้ออาหารดีแน่สีสวบป่นี่พ่อเอ้าคิดว่าสิตม้มซาวกอเบาพีเนาะพี่น้องบาองอย่านคิดว่าอันสิตม้มเอาสิตม้มก็สิต้มยี่หรอกพี่น้องแต่ว่าสิต้มสวยเนาะ ต้มสัวเอาทาเบิงทาส้มเด้อพี่น้องแล้วก็ทากินเขาแรงไปน้ำกันเดอ้อมันนี้เดอ้ออาหารดีสัวไก่พอเรากำลังคั่วกแล้วก็ัวแล้วแล้วนะ้องพี่น้องอันเช้าก็จะเอาเอาสีไก่อันใส่หมอนะ้ออันนี้ก็จะเป็นพี่พอเราพอแล้วเนี่ย หม้อกาสีพดแล้วพ mm. oh. ี่น้องกาสีเอาอันส EN> ีไก่ลงใส่หม้อเลยโอ้ดีนะไก่ดีนสีอรว้แลวกันใส่เครื่องปรุงครบแล้วเด็ดดอดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีต่ทานมันเปื่อยลวกันซาวกะสีเอามาสีแล้วกัสีส่วนละกะเซ็ตเป็นทีเดบร้อแลวกัสีผ้าพีผ้าน้องผ้าเอฟซี กินหนาทุกคนเด้อกินขาวแลงนํากันมื้อนี้นั่งถาหมอโพดพี่น้องหมอพดเดี๋ยวเด้อสิให้เบิ่งอันไก่สิอันใดกินน่ะเนาะโอ้หมอพดอันแห้งอีพี่น้องเบิ่งาวก็สิให้เบิ่งตอนโอ้ยไปดูไก่ๆเนาะอปวดแห้งอะดิไก่อันสิได้กินเนาะเดี๋ยวเก เส้นสิ่งเป็นเทปดอยสัวไก่สเห็ดมือีสเห็ดแซ่บพี่น้องเห็ดแซ่บเห็ดซุปซีเมือสูตอันอีพอยีแม่เรากินเนาะกัสซีซูพี่สู้อันนั้นพ่อแม่พี่น้องวัสดุผู้สุก้นเห็นเด้เนาะกินข้าวแดงนลำกันสอยอันสอยพักหอมผาอินชาตุมไก่้ซุปแต่ก็จังสีข้าออกมาสีเนาะ ใส่ประคอมเตรียมไ้ใส่ส่วไก่ไก่บาดไก่บานเขาเองเนาะโมเมนไก่ฟันอันรใส่ประคอมไปใส่ส่วไก่เสียบกระดิบถา อาจารย์เสียปักผิดชนิกาอาจารย์สาวกอ่ะอันมื่อท่านาอาบนามสำน้องพี่น้องก<บ>ินข้าวแล้วจังสิแตาบว่ามันกำบอนาวปนใยต้องจำเหมือมันหอนนะเบื้องก่อนนะ่ะโอ้ยน้ำอาบงามคำอะไร เนี่ยเรากำลังสืขอายอือแล้แบ่เป็นเอาแบบเทๆเนี่ยมันกระจังแสงยแ้วก็มันเกี่ยวพีกเคนถือกล่องกับกำลังแหนกรดูกแหนกรู้จ้ะ สกอการนีเจียวทีเจียวใส่ในแงแบมันจังี่น้ำนาน้ำนาเนาะแต่อันนี่เปนอะรตง้างอันทีกล้ีกกรดอะไแ่เดดจแกว่าสกอเด็กเกียวิโอ้ยนนี้สด Thu sao sau đấy này nè kiao sẽ còn mặt ở mỹ mày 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 mua mày sửa mày thả mày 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 sao mày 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 rồi, nó mày xoài mày đây mày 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 nó đều của em Ở mày nó khỏi mày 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 เนหัวใจเอ้าเอ้าพี่น้องมาขวัใจมัียนี่มเีนี่ีอไมอ่ยอมดแล้วจะคือด้วจะคือพี่น้องเอออยากบออยาก FC อยากอะไรีเนาะหาฮิงเลยเนาะ คะอา่จงกินใช่ไหมหอมไม่ใช่ช่ปงจะหึงบ้าเอาปงเอาจะโดวเอาเดือดต้อยสาธิตจะเสพี่น้องเรียกเอาบอกำลังเดือกกำลังเดือมก้อนตี๋แล่ะเยงงกิน แดดเลยวะแม่กันนี่กำลังกำลังสียแดดกำลังกินใส่ถึงว่าลงไปใส่สีดได้เนี่ยไม่จังแสเออใส่ร้ายแสบร้ายใส่หน่อยแสบน่อยบ่ใส่พอดีบ่แส่พอดีได้พี่น้องกองใส่ได้ดายใส่หัวไมนจังแสเล้อเด๋อแล้วหายละ ไปละนี่พี่น้องแล้วเรียบร้อยเดียวเป็นที่เรียบ little, ร้อยแล้วมีเสือไก่สบายดีผมเองพี่น้องสบายดีมาเลยกินข้าวแรงกันเบิดผู้สุกคนเด้อพอได้กินข้าวแรงเสือไก่ดานตัวไก่แซบบ่พฟอแซบไายแซบได้งั้นเรากินเด้ออยากกินข้าวให้แร่แร่แร่ใครอยากทำมาเด้อมาเด้อพี่น้องเบิดสูบผู้สุกคนแทนเนาะ หมูเพื่อนทุกๆคนโดยสปอร์กับเอฟซีทีนาฮักของสาวกอเ้อมากินข้าวแรกน้ากันเดอมมันี่สาวกอไหลเมโนดีอาหารดีสัวไก่พี่น้องสัวไกดาดสัวใส่อันสมักสังแ่บแสบได้พี่น้องมากมามาเดิอมาเดิอมาเนี่กินข่าวกินน้ำน้ากันกินข่าวแรกอยู่เทียงให้เทียงหน้าคือเกาเนาะพอไม้พี่น้อง สวัสด so ีพ mm ่อพี่น้องมึงนี้งกันมากินเสื้อไก่กินข้าวก็เสื้อไก่บ่เสื้อไก่กัดเหลื่อยห้างเฮดต้องเสียบเสียพี่น้องซีเบิ้งกินให้อันพี่น้องเพิ่นเบิ้งแล้วก็เอฟซีเบิ้งเบิ้งว่าอันซีเมอร์อันเส้ากอชีเสบบ่สดโอ้พี่น้องไม่อยากคืนอีกเ่ะเนืโอวะ จะทำอะไรกินข้าวแรงอยู่เทียงให้เทียงหน้า,นาคือเกาอ่าตั้มแล้าก็กระชืมากินข้าวให้น,น้องอันคือกลองให้น้องแสียบวะซะก็เสียบนะตัวเองยัดเองกักต้องแสียบด้วยแค่อยู่น้องญี่ปุ่นจะคืนไว้เ <c oughs> ดี๋ยว็นเดิมเสียบย้อนยังนี่ อีนะประตเองโะตูจักว่าอีนะตคืออย่างแป้งงารค่ะเสียม่แม่แสแสนี่เดีสเสียเอ่น่ลยใส่กลใส่มเนี่ย เราะบ๋งยาวปีใสจนไหมนั่งกินข้าวแล้วกันครบสี่คนเนาะพี่น้องอันกันโอ้สดอย่างใหญ่แสบแหง้งข้าวคั่วของสาวกอเนาะนั่ง,ง,งกินข้าวแล้วกันสี่คนสัวนไก่ก็ได้อยุคบัวหนาคบารบตาเหมือนี้ แสบแง่หดอ่ะใ่คะแสบแสบแสบแง่ขอรักกับแสบแงสาวกอกะไรยภาพีผ้านองผ้าเอ็ซีทุบทุกขานกินขาวแรงแหลวเป็นทียบบ่อยแล้เนาะ เดี๋ยวเป็นทีเ่เรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้กัสิีโบ้มีนังได้เด้อพราแม่พี่น้องเอฟซีทุกทท่านแากก้วกอกะอันขอบขอบมุกขอบใจเนาะที่พ่อแม่พี่น้องอันมู่เพื่อนทุกทุกคนแล้วก็บเอฟซีทุกทุกท่านนอกให้การติดตามครับสม้มสอ่สองส่องซากอคลิปซากอทีซากอเฮ็ดมาและนะอกซากอก้กขอขอบใจหลายนำเพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านและนอกกั กินีีกาอันนี้ชิจบเพียงซ้ำมีเด้อมาพบก,กันใหม่ในคลิปตอนต่อไปเนาะเด็กาทายาคูอยากเห็นว่าซาวกอสีเห็ดคิดยังในตอนต่อไปกับกดติดตามกันเข้ามาหล้เยเด้อพี่น้องแล้วก็สีสำคัญเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เข้ามาให้ซาวกอได้ในเด้อเพื่ออัน,นซาวกอสีไห้มีกำลังใจในการเห็ดคิดตอนต่อไปให้มันดีดีขึ้นเนาะสั้นๆกินีีกาสีมีเพียงซ้ำมีเนาะซาวกอกับสี ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องและกามูงเพื่อนทุกคนไปก่อนน้องพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปเดอ้อสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจบ้ายบาย